สวัสดีครับ
หอบไป
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะป้าป๋า
จ้า
โอ้
สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ หยุดถ่ายไป2 วันครับแฟนคลับ FC ครับผม ไม่สบาย ไม่สบาย ดูบรรยากาศ นะครับ ถ่ายบรรยากาศให้แฟนคลับ FC ได้ รับชม บรรยากาศสาวน้อยเพชรบ้านแพง บางปู
สวัสดีค่ะ สวยหรือยังคะวันนี้นะ
สวยแล้ว ไอ้นั่นไม่อยู่เหรอ
เบบีไปวงสองค่ะกับพ่อการ
กี่วัน
ก็พรุ่งนี้ก็ไปเจอกันอยู่นู่นเหมือนเดิมพรุ่งนี้วันที่6
วันเดียว
ใช่ค่ะ วันนี้น้องไปขึ้นนู่นวันหนึ่งพรุ่งนี้เราก็ไปเจอกันอยู่นู่น
ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับผม มาให้กำลังใจสาวน้อยครับพี่ น้องแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ทักทาย
สวัสดีครับ
ดีจ้า โอเค ตามบายครับ คุณแม่เบนเยียม
สวัสดีค่ะ กำลังจะขึ้นหน้านะคะ พี่มดกินข้าวหรือยัง
กินแล้ว
วันนี้อากาศดีมากเลยไม่ร้อนเหมือนทุกวัน
ท้องฟ้าปลอดโปร่ง
ท้องฟ้าก็สดใส
สวัสดีค่ะพี่มด
อันนี้ไปกับปันปันเหรอ
ใช่ค่ะ
ไปทุกวัน
ใช่ค่ะ ช่วงนี้ไปเป็นเพื่อนเขาเดี๋ยวเขาก็ไปทำงานหนูก็มารถบัสเหมือนเดิมค่ะ
ไปเมื่อไหร่
นี่เลยค่ะว่าจะ เขามีงานวันที่18 19นี่เลยค่ะว่าจะไปอัดเพลงเขา
อ๋อ เพลง ของมิสแกรนด์หรือว่าอะไร
เป็นเพลงไม่ค่ะคือ อัดที่จะปล่อยแบบตามเวลาแบบ ปีใหม่เพลงนี้อะไรแบบเนี้ยค่ะแบบ cover ค่ะ
อ๋อ
cover
อ๋อ เหรอ
ก็เลยไปเป็นเพื่อนเขาค่ะช่วงนี้
โอเคเดินทางปลอดภัยนะ
ขอบคุณค่ะพี่มด
จ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ไปเที่ยวหน่อยคุมหน่อยคุมหน่อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ม
สวัสดี
ด
จ้า สวัสดีจ้าคนสวย
เอาเลยค่ะกำลังขึ้นหน้านะคะ
คนน่ารัก
กินข้าวยังคะพี่มด
กินเรียบร้อย
เวอร์มาก
โอเคนะสบายสบายนะน้องนะ
ค่ะพี่มดวันนี้ออกมาชมกันเยอะๆนะคะ
จ้า
ที่อะไรนะแม่ ตลาดอะไรนะคะสามห่วงบางปูนะคะ วันนี้นะคะเริ่ม1 ทุ่มเป็นต้นไปนะคะ
ยันตี 3
ประมาณนั้นค่ะพี่มดค่ะ
<laughs>
ออกมาชมกันเยอะๆให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ
ครับผม ครับ ครับผม แล้วก็แล้วแต่ผู้จัด จะให้เลิกตีอะไรฮะแฟนคลับ FC เราเล่นได้ตลอด ให้พี่น้องได้ชมกันเต็มที่ เดี๋ยวขึ้นเวทีไปให้ ครับ สถานที่กว้างขวางครับผม สถานที่กว้างขวาง สบายสบาย โอเคนะครับ ไปเรื่อยๆฮะ ไปเรื่อยๆ นะครับ ลงฮะนี่หลังเวที หลังเวที พี่น้องเอ้ยหลังเวทีครับผม อึ๊บ อันนี้รถแม่สุภาพนะฮะ เนี่ยป้ายแดง นี่ฮะ ถ่ายบรรยากาศ แฟนคลับ สวัสดี สวัสดี ไม่ถ่ายพ่อเอกอะถ่ายแม่หน่อยนะ หน้าตาสดใสนะแม่หน่อยนะ เดี๋ยวซื้อไอ้หางเลข วันที่30อ่ะ อยากได้ตังค์แม่หน่อยสัก10,000
45
ฮะ
45
45หลังวันเนี้ย ไอ้งวดนั้นผิดไปแล้วนะ70นะ 45โอเคครับเลขเด็ดของแม่หน่อยนะ45แฟนคลับ FC นะครับผม นี่ครับ
บอกป๋าคนเดียว ไม่ได้พูดให้ใครฟังเลยไม่มีใครรู้เลยป๋า
เหรอ
บอกป๋าคนเดียวนะเนี่ยไม่ได้บอกใครเลย
โอเคครับผมไม่ต้องบอกใครนะ
ไม่ได้บอกใครเลย
บอกป๋าคนเดียวพอ
ป๋าคนเดียว
ขอบคุณมากครับแม่หน่อยครับผม
จ้า
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับแม่หน่อยนะปังปังโชคดีสุขภาพแข็งแรงแม่หน่อยจ๋าสวัสดีครับไปต่อ
ค่ะสวัสดีค่ะ
บรรยากาศ อ้าว โอ้ย สวัสดีแม่
สวัสดีค่ะป๋า
นี่ครับ เอาวันนี้บอสมานี่เหรอ
มา
เหรอ
แล้วมาสิมานี่เด้
เหรอ มานี่หน่อยจีคนสวยลำเพลิน ลำแพน ย่า
มีกุ้งมีเป๊ปซี่บอน่ะ
บรรยากาศ
ไม่ได้ย่างไป
โอเคนะครับแฟนคลับ กินข้าวยังลำแพน กินข้าวยัง
ยังค่ะกำลังจะกิน
เหรอสวัสดี ครับโอเคครับบรรยากาศ นี่ครับบรรยากาศทั่วไป ถ่ายแฟนคลับ FC ได้ดูอันนี้ สองคน นี่ครับพ่อแหลมแม่นุ้ย
ว้าวสวัสดีค่ะ
ชีวิตนี้เราจะไม่พลากจากกันนะครับผม นะครับพ่อแหลม ชีวิตนี้จะไม่พลากจากแม่นุ้ย แม่นุ้ยก็จะไม่พลากจากพ่อแหลม สองคู่ชูชื่น สองคนชูชื่น
อ้าววันนี้วันพ่อไหว้พ่อแล้วเด้
พ่อ
ไหว้ทั้งพ่อทั้งผัว
ครับ โอ้สุดยอดเลย ต้องจัดให้หน่อยนะพ่อแหลมไหว้ทั้งพ่อทั้งผัวเนี่ยสวัสดีครับ
มันไม่มีที่จัด
สวัสดีค่ะ
ฮะ
ไม่มีที่จัด
ทำไมอ่ะ
ไม่มีเวลาด้วย
เออมันเหนื่อยเนาะ <laughs> พ่อแหลมจัดไหวไหมตอนเนี้ย ได้อยู่
3
สาม
นั่นบ่ได้ขี้คุยแต่ว่า
ลุกมาเยี่ยวไงสามเนี่ย
ลูกมาเยียวสามเทื่อบ่พ่อ ฮะ
<laughs> โอเคแฟนคลับ FC ครับบรรยากาศสนุกสนุก
มันเหี่ยวที่เสียหาย
<laughs>
เข้ามาตัวแดงแม่งดู
เออที่โอ้ยเงิน
ว่ามันห่างที่มาแล้วที่นั่นแหละปวดเอาปวดเอา
เออ
กระป๋องมันจนเครื่องนอกกระป๋อง
จนเครื่องเต็มที่
โอเคนะครับแฟนคลับ
กระป๋องนุ่มโก้น่ะ
FC ครับโชคดีทุกท่าน